ครับเรามาดูการบวกและการลบจำนวนคละกันนะครับ จากจำนวนสองเศษห้าส่วนหกบวก จำนวนสี่เศษสามส่วนสี่ ก่อนอื่น ให้เราหา คอรนอ นะครับ ของตัวส่วนก่อนนะครับ ก็คือของหก และ สี่ นะครับ หกและสี่ หก และสี่นะครับสอง สาม หก สอง สอง สี่ คอรนอก็เท่ากับสองคูณสามคูณสอง เท่ากับ สิบสองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำส่วนให้เศษส่วนทั้งสองจำนวนนี้ เท่ากับสิบสองนะครับ คอรนอคือ สิบสอง นะครับ ต่อไปเราก็ทำ จำนวนคละเหล่านี้นะครับ ให้เป็นเศษเกิน นะครับ ซึ่งการบวกอาจจะมีหลายวิธีนะครับในที่นี้ครูก็จะ สอนให้พวกเรานั้น ทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินซะก่อนนะครับ จำนวนสอง เศษห้าส่วนหก บวกจำนวนสี่ เศษสามส่วนสี่ เท่ากับจำนวนแรกนะครับ หก คูณสอง เท่ากับสิบสองบวกห้า ก็เท่ากับเศษสิบเจ็ดส่วนหก ครับ บวกกับ สี่ สี่คูณสี่ สิบหก นะครับบวกกับสามก็เท่ากับ สิบเก้า ส่วนสี่ ครับ ต่อไป คอรนอ ก็คือสิบสองใช่ไหมครับ เพราะนั้น เราก็ต้องทำส่วนที่เป็นสิบสอง นะครับ สิบเจ็ด ส่วน หก คูณ นะครับ เราก็ตั้งไว้ ในลักษณะนี้นะครับ เศษสิบเก้า ส่วนสี่คูณนะครับหา จำนวนมาคูณ หกคูณอะไรได้สิบสองก็คือหก คูณสองนะครับสิบเจ็ดก็ต้องคูณด้วยสอง สี่ คูณสามได้สิบสองนะครับสิบเก้าก็ต้องคูณสามเช่นเดียวกัน นะครับ ต่อไป เราก็หาผลคูณนะครับ สิบเจ็ด สอง เท่ากับสามสิบสี่ หกคูณสองเท่ากับสิบสอง บวกครับ สิบเก้าคูณสาม สาม เก้า ยี่สิบเจ็ดทดสอง สาม หนึ่งคูณสามเป็น ห้า ส่วนสี่คูณสามเท่ากับสิบสองนะครับ ส่วนเท่ากันเราก็จับเศษมาบวกกันเลย เราจะได้เท่ากับ สามสิบสี่บวกห้าสิบเจ็ด ก็จะได้ เก้าสิบเอ็ดใช่ไหมครับ ส่วนสิบสอง นะครับ ถ้าเป็นเศษเกินนะครับเราต้อง ตอบอย่างง่ายก็คือ ทำให้เป็นจำนวนคละ นะครับ ก็เอา เก้าสิบเอ็ดตั้ง หารด้วยสิบสองนะครับ สิบสอง เจ็ด เป็นแปดสิบสี่ ลบ แปดสิบสี่แล้วเราก็ไล่ไป นะครับจนถึงเก้าสิบเอ็ด นะครับก็จะเศษ เจ็ดนะครับ อ่า เพราะนั้นคำตอบก็จะได้จำนวน นี่ครับ จำนวนเจ็ด อ่าเศษนี่ครับตัวเศษ เศษเจ็ดส่วนก็คือตัวเดิม สิบสองนะครับ อ่า มีตัวอย่างอีกสักตัวอย่างครับ จำนวน หนึ่ง เอา จำนวนสามแล้วกันจำนวนสาม เศษแปดส่วนเก้าลบบ้างครับ จำนวนหนึ่งเศษ เจ็ดส่วนสิบสองนะครับ อ่าก่อนอื่นเราก็ไปหาคอรนอ คอรนอ ของ เก้า และสิบสอง คือ นะครับไปหาคอรนอ เก้า สิบสอง สามหารได้ สาม สามเป็นเก้า สาม สี่ สิบสอง ก็ทั้งหมดมาคูณกันนะครับ สาม สาม เก้า เก้า สี่ สามสิบหก นะครับคอรนอก็จะได้สามสิบหก นะครับ ลำดับต่อไปก็ ทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะครับ จำนวนสามเศษแปดส่วนเก้า ลบ จำนวนหนึ่งเศษเจ็ด ส่วนสิบสองเท่ากับ สามคูณเก้า สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด บวกกับแปด ยี่สิบเจ็ดบวกแปดก็เท่ากับ สามสิบห้า ส่วนเก้านะครับเอาลบ สิบสอง หนึ่งเป็นสิบสองบวกเจ็ด ก็เป็น สิบเก้า ส่วนสิบสองนะครับ เท่ากับ ทีนี้ คอรนอ ที่เราได้ก็คือสามสิบหกใช่ไหมครับ เราก็ทำเศษส่วนแต่ละจำนวนให้เท่ากับ ให้มีส่วนเป็นสามสิบหกนะครับ สามสิบห้า ส่วนเก้าคูณ หาจำนวนมาคูณนะครับ ลบกับ เศษสิบเก้าส่วน สิบสอง หาจำนวนมาคูณเช่นเดียวกัน เก้าคูณอะไรได้สามสิบหกครับ เก้าคูณสี่เพราะฉะนั้นสามสิบห้าก็ต้องคูณสี่ด้วยเช่นเดียวกัน ต่อไปสิบสองคูณอะไรได้สามสิบหก สิบสอง สาม เก้าก็ต้องคูณสามเช่นเดียวกัน ต่อไปครับ ก็จับคูณกัน สี่ ห้า ยี่สิบทดสอง สี่ สามสิบสองเป็นสิบสี่ เก้า สี่ สามสิบหก นะครับ ลบ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ดทดสอง สาม หนึ่งเป็นสามเป็นห้าสิบเจ็ด ส่วนสามสิบหก ทีนี้ก็ จับเศษลบกันนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบลบห้าสิบเจ็ด เป็นลบเจ็ดไม่ได้ก็ยืม จากสี่เหลือสามยืมมาหนึ่งก็เป็นสิบ สิบลบเจ็ดเหลือสาม สามลบห้าไม่ได้ก็ยืม หนึ่งก็เหลือศูนย์เป็นสิบสาม สิบสามลบห้า เหลือแปด นะครับ ก็จะได้ เศษแปดสิบสาม ส่วนสามสิบหก นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นเศษเกินนะครับเราก็ตอบเป็นจำนวนคละ เพื่อทำให้เป็นเศษส่วนอย่างง่ายนะครับ ทำยังไงดูนะครับก็ใช้การหารยาวก็ได้นะครับ เศษแปดสิบสาม หารสามสิบหก สามสิบหกสองครั้งนะครับ สอง หก สิบสองทดหนึ่ง สอง สามเป็นหกเป็นเจ็ดสิบสอง ลบ สามลบสองเหลือหนึ่ง แปดลบเจ็ดก็เหลือหนึ่งอ่าอันนี้คือ เราเรียกว่าเศษใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ก็จะตอบ จำนวนอันนี้คือจำนวนก็คือผลหาร ที่เราหารได้ นะครับก็จะเท่ากับ จำนวนสอง เศษ สิบเอ็ด ส่วนสามสิบหก นะครับ ครับนี่คือการ บวกจำนวนคละนะครับ ซึ่ง หลักการที่ครูได้แนะนำพวกเรานี้นะครับ ก็โดยการ หาคอรนอของตัวส่วนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกิน จากนั้นก็มา บวกหรือลบกัน นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ